อุ้ยแล้ว
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
ปลาสองตัว
อ้าวโถเอ้ยถ่ายวิดีโอถ่ายตอนกิน ตอนแบบอาหารเยอะ
ก็เหมือนกันนั่นแหละถ่ายก่อนกิน
นั่นใส่ คนสวยชุดสวย
นี่ก่อนกิน
ๆเลยเอาเอาส้มตำหมู
มุกทั้งตัวเลยนะ
แม่มีมุกด้วยไม่เคยเห็นเลย เออนี่ซื้อใหม่มาขาย
อ๋อซื้อใหม่เท่าไหร่แล้วนะ ป้าแล้วพรุ่งนี้ป้าไปกี่โมง
อย่าถามเรื่องราคา ถามเลย
เก้าโมง
ตาว่าวอะไรหน่อย
อันนี้กินแล้วเหรอคะ
ถ่ายหนังเหรอ
เออถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอ
จริง เอาไฟมาจุดได้
ถ่ายหนัง X X X L
เดี๋ยวเดี๋ยว กูไม่ร้องเพลงก่อน
ออกก็ต้อง นี่จะเอาไปเหรอ
จุด แสดอก
ป้าเนื่องในวันพ่อขอให้ป้าขึ้นไปร้องเพลงไม่ไม่ไม่ด
ในจุดมันจะไม่ละลายไม่ ไม่ดำ
ขายยังอะคู่กันเนี่ย
ถ่ายแล้ว
ไม่ได้จอไม่พอ
ถ่ายเป็นวิดีโอ
อะไรคู่ที่คู่นั้น
ไข่มดแดง นี่ วันนั้นกินไข่มดแดงอร่อยมากเลยอ๋อสั่งไม่ได้สั่งแกงเห็ดเหรอ
สั่งผัดมีนะเดี๋ยวกินไม่หมดไม่อิ่ม
โอ้ พี่กล้าสั่งเลยต้องร้อยห้าสิบแน่
หมด อะไร เราอย่าไปสนใจราคาอะไร
สั่งไว้เด้
โอ้
เราจะกิน
งั้นจัดมาเลยเจ๊